โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเราได้รับทราบกัน แล้วเร็วๆนี้ก็ได้ข่าวว่าจะทำงานให้กับสังคม
ครับ
แรงงานไทยอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ มีอะไรที่เราจะประสานกันได้ก็ด้วยความยินดี
ครับผม ครับผมครับผม
นะยินดี ผมเองผมก็ดูแลในส่วนของ เป็นที่ปรึกษาของสมาคมจัดหางานไทยไปต่างประเทศด้วย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นคืออยากให้แรงงานไทยเนี่ยกล้าที่จะติดต่อประสานงานโดยตรงไม่อยากให้ผ่านสายแล้วก็นายหน้า
อืม เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะโดนกันเยอะ
คือนายหน้าเถื่อนเนี่ยเยอะมาก เมื่อใดก็ตามที่มันมีกระแสแรงๆใช่ไหมมีงานไหนกระแสแรงๆคนก็จะวางแผนกลยุทธ์ในการไปต้มตุ๋นหลอกลวง
ครับครับ
นะซึ่งจริงอยู่นะ ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยได้ทำงานร่วมกับกระทรวงดีคือกระทรวงดิจิตอลนี่นะ
ครับ
ก็ทำงานร่วมกันว่าอันไหนเป็นข่าวปลอมข่าวจริงเขาก็จะมีการชี้แจง
คัดกรอง
อย่างกรณีที่ผมได้รับใบ สัญญาและอนุญาตจากทางฮุนไดเฮฟวี่อินดัสทรีมาหาคนงานเนี่ยก็มีคนไปออกข่าวปลอม
เออ
ทางกระทรวงดีเขาก็แจ้งมาว่าอันนี้ข่าวปลอมอย่าไปเชื่อข่าวจริงก็คือต้องคุยกับเรานะกับบรรจงกับบริษัทจัดหางานบอสดีไลท์นะแล้วสอบเนี่ยต้องไปสอบที่
อืม
KTC ลำลูกกาคลองสี่เท่านั้นเพราะว่า วิศวกรแล้วก็ระดับรองบริหารบริษัท18ท่านนะจากฮุนไดมาเดินดูโดยรอบมาทดสอบเครื่องต่างๆนานาที่เราใช้สอบคนงานจนเขามั่นใจแล้วโอเคอันนี้แหละเขาก็เลย
อืม
อนุมัติแล้วก็ออกหนังสือใบเสือเราเลยว่าเป็นศูนย์สอบเดียวที่จะมีสิทธิ์ในการสอบคัดเลือกคนไปทำงานที่ฮุนไดครับ
เป็นศูนย์สอบศูนย์เดียวในประเทศไทยนะครับ
ในประเทศไทยครับ
ในประเทศไทยมีอยู่ที่ศูนย์ของอาจารย์เท่านั้นนะครับ
ลำลูกกาคลองสี่ปทุมธานีครับ
ครับผม ถ้าบอก <laughs> แล้วถ้าใครที่ จะสมัครหรืออะไรยังไงต้องติดต่ออาจารย์โดยตรงเท่านั้นนะครับ
สมัครนี่อย่างนี้นะคือตอนแรกเนาะผมถามว่าเอ๊ะ มีใครสนใจจะไปทำงานเกาหลีบ้างผมก็โพสต์ที่ Facebook แล้วจริงๆที่เราโพสต์เพราะว่าเรามีใบอนุญาตจัดหางาน
ครับผม
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ใครก็ตามไม่มีใบอนุญาตจัดหางานอย่าไปโพสต์มั่วๆนะครับเดี๋ยวจะโดน
อืม
เขาเรียกว่าปคมนะครับกองปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย นะมีหนังสือเชิญมาแล้วยุ่งนะครับ
อืมใช่
เพราะว่าเขาก็ทำงานตามหน้าที่เขานะ ทีนี้เนี่ย พอผมถามไปว่ามีใครสนใจบ้างก็มีคนส่ง เอกสารเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ให้ส่งทางไลน์ได้บ้าง ทางอีเมลบ้างปรากฏว่า ทุกคนทราบดีเวลาเราส่งเอกสารไปทางไลน์พอหมดเวลาดาวน์โหลดมันก็จะโหลดไม่ได้
เออมันจะหลงใช่
นะดังนั้นเนี่ยตอนหลังผมก็เลยใช้วิธีว่า ส่งมาทางอีเมลก็แล้วกันนะส่งมาทางอีเมลผม
อืม
บรรจงจุดพิมาย @gmail.com เนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดกาลเลยนะครับแล้วเรื่องสองเรื่องก็คือเราต้องการ
อืม
เอกสารที่เรากล่าวถึงนี่นะครับที่เราสมัครงาน ส่งเบื้องต้นนี่ไปให้นายจ้างดูก่อน ฉะนั้นทุกประเทศเดี๋ยวนี้นะครับถ้าเราคิดว่าเราจะไปต่างประเทศเนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือ ประวัติการทำงานนะ
ครับผม
ถ้าทางอเมริกาเขาเรียกว่าเรซูเม่
ครับ
ทางยุโรปเรียก CV บ้านเราก็เรียกทุกอย่างเลยทั้ง CV ทั้งเรซูเม่ปนกันไปหมดเพราะประเทศไทยเรารับทุกวัฒนธรรม
ครับ ครับผมครับผมครับผมประมาณนั้น
นะบางคนบอก CV ไม่รู้จัก
ครับ
รู้จักแต่เรซูเม่ก็อันเดียวกันบางคนบอกไม่รู้จักเรซูเม่รู้จักแต่
อืม
CV
ครับมันก็อันเดียวกัน
ก็อันเดียวกันแหละครับ ก็คือประวัติการทำงานของเรา
อืม
มันก็จะแนบไปด้วยเริ่มตั้งแต่ ประวัติส่วนตัวเรานะครับเราอายุเท่าไหร่นะมีครอบครัวแล้วยังที่อยู่ที่นอนอยู่ที่ไหนนะมี อะไรมีพาสปอร์ตนะมีเอกสารส่วนตัวเราแหละ
ครับ
วุฒิการศึกษานะ โดยเฉพาะของงานช่างเชื่อม flux core ที่เราสอบตอนนี้ จริงๆเขาไม่เกี่ยงวุฒินะไม่เกี่ยงเรื่องวุฒิเลยเอาฝีมือล้วนๆแต่เวลาที่เราจะส่ง
อ๋อ
เอกสารให้กับทางกระทรวงแรงงานรับรองจะต้องมีการโดยระเบียบจะต้องแนบวุฒิไปด้วยวุฒิอะไรก็ได้ตั้งแต่ม.4
ครับ
ขึ้นมาเลยนะครับนะเพราะก็เล่นกันที่ฝีมือเป็นหลักนะครับ
อ๋อ เชื่อมฟักคอ
flux core นะ flux core ก็คือเป็น
อื ม
process การเชื่อมโดยใช้ลวดที่บ้านเราใช้ 1.2 แต่ว่าที่เกาหลีใช้
ครับ
1.4 ลวดจะใหญ่กว่านะครับซึ่งจริงๆแล้วงานเชื่อม
ใช่ครับ
flux core คือการเชื่อมเวลาสอบท่า 3G อย่างเดียวคือลากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับครับ
ท่า 3G ถ้า 4G คือเหนือศีรษะแบบนี้นะครับ
อืม
ดังนั้นเหนือศีรษะเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมจริงหน้างานแต่ว่าเวลาทดสอบเนี่ยเราสอบ 3G ท่าเดียว
อ๋อ
ลากขึ้นอย่างนี้นะ
ลากขึ้นอย่างเดียว
ถ้าลากลงจะไปอีกท่าหนึ่งนะดังนั้นเท่าที่เราสอบแล้วก็นายจ้างมาดูก็พึงพอใจมากนะในฝีมือเพราะว่าเราต้องส่งชิ้นงานไปเอ็กซเรย์ด้วยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมสอบ ชุดแรกอะสอบมา600กว่าคนแล้วได้
โอ
500 ตก้ 100กว่าแต่ตกในส่วนมากเป็นเรื่องของความประมาท
โอ
นะ
้
คือเชื่อมือตัวเองอะนะ
อ๋อครับครับครับ
พยองว่าเอ๊ะทำได้ที่ไหนได้พอสอบก็จริงๆเอาไม่ได้
อืม
นะครับเกิดจากความประมาทดังนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดไหนๆเราตั้งใจจะไปทำงานแล้วนี่ไปอย่างมืออาชีพก็ต้อง
เอา อืม
มีการไปฝึกซ้อมฝีมือก่อนได้ก่อนที่จะสอบซึ่งที่ศูนย์สอบของเราก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้เต็มที่นะครับ
ครับผมครับผม คือถ้าก็ยังมีคนถามว่า ถ้าจะสอบช่างเชื่อมนี่ถ้าหรือว่าอะไรนะที่ต้องมีใบนี่คือใบนี่เขาได้มาจากไหนกาด
การเขาเรียก คือการ
เพชรอะไรต่างๆ
test ตัวนี้อย่างนี้นะครับเวลา โดยมาตรฐานเวลาเราไปช่างเชื่อมเนี่ย ไม่ว่าจะเชื่อมในเมืองไทยหรือที่ไหนก็ตามทั่วโลกเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนสอบก็จะต้องมีการสอบแล้วก็เอาชิ้นงานไปเอ็กซเรย์
อ๋อครับครับ
พอเอ็กซเรย์ได้ชิ้นงานปั๊บเนี่ยวิศวกรเขาก็ทำการอ่านฟิล์มถ้าฟิล์มนั้นมันออกไม่ดีออกมาดีมากแล้วก็มีการเชื่อมแล้วประสานชิ้นงาน
อืม
ได้สมบูรณ์มากที่สุดเนี่ย ฟิล์มก็จะออกมาสวยงามใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็จะออกใบ cer ให้ไอ้ใบ cer ตัวเนี้ยมันก็จะออกเป็นเหมือนกับกระดาษ
อ๋อ
A4 อะนะแต่เวลาที่จะทำงานเนี่ยมันไม่สะดวกในการที่จะพก
ครับ
A4 เนี่ยไปทำงานหน้างาน
อ๋อครับ
เขาก็ทำเป็นการ์ดแล้วก็ติดรูปให้
อ๋อนั่นแหละคือ
ไอ้ตัวนั้นเขาเรียกว่าการ์ด test นะ
ความหมายของเขา
การ์ด test กับไซส์ประมาณนี้นะก็แปลงี้ว่าสมมุติว่าผมบรรจงได้การ์ด
อ๋อ
test แล้วใช่ไหมผมสอบผ่านเนี่ยก็มีรูปมีการ์ด test
อ๋อ
ออกวันที่เท่าไหร่ยังไงเงี้ยในท่าเชื่อมอะไร
ครับครับ
พอมีตัวนี้ปั๊บเราก็สามารถเชื่อมได้
ครับ
บ้านเราเรียกการ์ด test นะแต่ที่เกาหลีก็เรียกว่า license
นะครับผมลายเส้น
license ก็คือเหมือนใบอนุญาตขับรถอะถ้าไม่มีใบนี้ขับรถไม่ได้
ครับครับ
ที่เกาหลีก็คือถ้าไม่มีใบอนุญาตอันนี้นะครับก็เชื่อมไม่ได้นะไอ้ตัวนี้ก็เรียกการ์ด
ครับ
test
ครับ
แล้วกฎหมายก็เขียนไว้ด้วยว่าต้องมีการ์ด test เนี่ยอย่างน้อย2 ปี
อืม
ก็คือสมมุติว่า ถ้าพี่สนองจะไปสอบกับผม วันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่
29หรือ30
30นะวันนี้วันที่30ตุลา
30 ตุลา อืม
ถ้าพี่สนองเนี่ย
จะสอบ
จะสอบพรุ่งนี้แล้วเราได้การ์ด test 30ตุลาปี 2019
สอง อืม
19 20 21 22ก็ได้3ปี
ก็ได้
แต่ถ้าออกการ์ด test นี้ออกเมื่อวันที่30ตุลา2020นับมาถึงวันนี้ก็ได้2ปีพอดีพรุ่งนี้สอบได้นี่เขาจะนับอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อ ก็คือแบบต้องเป๊ะไปเลย
คือเขานับวันเลยเขานับวันเลยฮะนับวันเลย
วันเดียวถอยก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะคือทาง
ครับอืม
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ดูรายละเอียดเป๊ะมากเลย
ครับผมครับผม
ก็ทำอย่างนั้นครับ
นี่ก็คือรายละเอียด
ฮะ
นะครับนี่คือรายละเอียดอาจารย์ก็ฝากเบอร์ไว้เลยว่าจะติดต่ออะไรยังไงให้
ถ้าสนใจอยากจะคุยกับผมเพิ่มเติมก็โทรได้ตลอดนะครับโทรที่ 0890532255 นะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่สนองเพิ่มเบอร์กับใส่ตัว
ได้อืมครับผม
อีเมลให้ด้วยนะครับอีเมลก็บรรจง ชุดพิมาย @gmail.com
อยู่
ผมเป็นคนพิมายคนโคราชนะครับแล้วก็จริงๆผมก็เดินทางทำงานต่างประเทศมาร่วม30ปีนะครับแล้วก็
อ๋อครับผม ครับ
หางานให้กับคนงานไทยมาร่วม30ปีผมเน้นว่า คนเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนได้นะครับถ้าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้เราทำได้เกือบทุกอย่างนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะเสน่ห์ของคนไทยก็คือ
ครับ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  ครับผม
เรียนรู้ได้เร็วมากนะครับแล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเวลาผมก็เคยถามนายจ้างว่าทำไมแกไม่เลยไปเอาคนประเทศอื่นเขาบอกว่าเขาชอบคนไทยเพราะว่าสอนครั้งเดียวทำได้เลย
ครับ ครับ
เรียนรู้ได้เร็วนะ แล้วก็เนื่องจากว่าเรา ไม่ใช่เป็นคนช่างพูดเพราะเราพูดไม่ได้เราก็ทำแต่งานนะ
<laughs> อันนี้ผมยอมรับ
<laughs> พอเราทำแต่งานมันก็ได้แต่
ว่าใช่
production ใช่ไหมเหมือนพี่น้องไม่คุยใครไปปั๊มปั๊มปรากฏมันได้งานมากกว่าคนอื่น
ใช่ใช่ใช่ ผม ใช่
ถ้าเราไปชาติอื่นคุยทั้งวันเนี่ย <laughs> ว่าผมคุยเก่ง
ใช่ ผมจะไม่โอเคในเรื่องภาษาเนี่ย
จะไม่เป็นไร
ผมอาศัยภาคปฏิบัติ
คือนายจ้าง ก็ต้องการ production
เขาเข้าใจ
เขาต้องการคนที่ขยันทำงาน
ครับ
จริงๆแล้วจริงๆไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศนะรวมประเทศไทยด้วยนะ
ประเทศไทยเราก็เหมือนกัน
ลูกจ้างในฝันของนายจ้างก็คือหนึ่งทำงานได้ชั่วโมงยาวๆนะมีงานเร่งต้องช่วยเขาเร่งนะ
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือสามารถทำได้หลากหลายหน้าที่นะครับไม่ใช่ทำอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับครับ
นะฮะ เราเคยเจอนะช่างที่ผมส่งไปไกลไกลนะพอถึงปลายทางไม่ยอมเจียจะเชื่อมอย่างเดียวอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เรียกว่าช่างเทวดา
อ๋อ โอ้ครับ
นายจ้างให้เอากลับภายใน24 ชั่วโมง
อ
นะ
ื
อันที่สามก็คือ
ม
ลักษณะคนงานซึ่ง ไม่ทำความผิดซ้ำซากอ่ะคือผิดแต่เรื่องเก่าๆผิดแล้วผิดอีกผิดแต่เรื่องเก่าๆเงี้ย
อ๋อครับ
นะสามอย่างนี้คือเป็นลูกจ้างในฝันที่นายจ้างต้องการคือหนึ่งทำงานได้ชั่วโมงยาวๆสองมีทักษะมากมายทำได้หลายอย่าง
ครับ
นะอันสุดท้ายคือเรื่องความผิดพลาดซ้ำซาก
อ๋อ
ครับ
ครับผมครับผม
แล้วผมก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่า ไปทำงานเกาหลีอย่างมีศักดิ์ศรีจะต้องหนึ่งต้องไม่มียาเสพติด
ครับอันนี้
ไม่เล่นการพนัน
ครับ
ไม่เมาขาดงาน
ครับ
แล้วก็ไม่ท่องเที่ยวราตรีนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำบัญชีครัวเรือนด้วย
ครับครับ
นะ ของเราเนี่ยเราจะอบรมการทำบัญชีครัวเรือนก่อนที่จะเดินทาง
ครับผม
แล้วก็เลือกที่จะคบเพื่อนดีรับรองอย่างเงี้ย
อันนี้ <laughs> สำคัญมากสำคัญมากเรื่องนี้
รวยแน่นอน <laughs> นะเพื่อนที่ว่า
ครับ
คุยต่อหน้าบอกว่ารักเราเหลือเกินซื้อเหล้าให้เรากินทุกวันซื้อเบียร์กินทุกวันเนี่ยนะ
ครับ
มันรู้หน้าไม่รู้ใจนะ
ใช่ใช่
ถ้าเราเลือกคบเพื่อนดีเนี่ยมีรวยแน่นอน
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่สนองมากที่วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมนะ
ก็ ขอบคุณมากครับครับผม ก็ <laughs> บ้านหลังเล็กๆบ้าน
มาแบบ ไม่ บ้านเล็ก แต่น้ำใจกว้างใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรก็แต่ผมชอบมากทางที่ผ่านมาเนี่ยที่นี่เป็นบ้านเราเรียกว่านาโคกเนาะ
เออ ครับผม
ไม่มาน้ำไม่ท่วม
ครับผมน้ำไม่
และก็ได้ผลดี
ครับผม
อันหนึ่งที่ผมเห็นนะก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านในชนบทเนี่ยถนนหนทางสะดวกสบาย
ครับผม
นะเพราะว่า ประเทศไทยคิดเก่งเรื่องการทำทาง <laughs> งบประมาณทำทางมโหฬาร
ครับผมครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมที่อาจารย์ฝากก็ถ้าใครสนใจ
ครับ
อยากจะไปทำงานด้วยระบบก็ประมาณว่าวีซ่า E7 ทั้งทุกอย่าง
ที่กำลังเตรียมอยู่ตอนนี้ที่จะไปคุยกับทาง กระทรวงยุติธรรมนะ ก็คือจะทำการขยายวีซ่า E7
ครับ
อาจจะเป็น E7-1 นะให้ภรรยาที่มีทะเบียนจดสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
อ๋อ
ไปทำงานได้ด้วย
นี่นี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
นะ หรือ
กำลังจะคุยนะครับนี่
กำลังคุยต่ออีกว่า
อืม
กำลังคุยต่อไปต่อยอดไปว่า นอกจากเป็นภรรยาแล้วเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องในเกินนามสกุลเดียวกันอะไรเงี้ยนะ
หรือว่าเป็นลูกเป็นอะไรด้วย
นี่มันคือมันสามารถต่อยอด้ได้เยอะเลยนะครับ
โอ ต่อยอดได้ต่อยอดถึงลูกหลานได้
แค่ไปทำค่าแรงขั้นต่ำไปอยู่กรีนเฮาส์ได้ค่าแรงเดือนละ50,000-60,000นี่ก็สุดยอดแล้ว
ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม เพราะอยู่บ้านเราอย่างที่เห็นเนี่ยครับมันเรียกว่าแตก
อ๋อใช่ใช่
นะ จะเก็บเงินเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้หรอกครับ
ครับผมครับผม
แต่ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราเก็บเงินก้อนได้เนี่ยจะสร้างบ้านก็ได้ซื้อรถซื้อราซื้อที่นะ
ครับผม
คือผมที่ผมทำกับ หลายๆโปรเจกต์ที่ผ่านมาผมเน้นแบบนี้
ครับ
ไปงานยาวๆแล้วไป ทำแล้วเห็นหน้าเห็นหลังเก็บเงินได้แต่ก็อยู่ที่ตัวบุคคลนั่นแหละนะ
ครับผม อันนั้นอยู่ที่คนด้วย
ซึ่งแต่มันก็มีน้อยมากนะใน 100% มีอยู่ประมาณ 5% ซึ่งจะเป็นคนที่ไม่เข้าท่าไปแล้วก็ไปสร้างความเสียหายสำหรับผมนี่คิดตลอดเวลาว่า ถ้าเราทำงานในต่างประเทศแค่เราไม่ไปสร้างความเสื่อมเสียให้กับ
กับประเทศเขา
ประเทศเราเนี่ย
ประเทศเราประเทศเขาด้วย
กับประเทศเรา เขาด้วยประเทศเราด้วยเนี่ย
ครับผม
ก็เท่ากับเราได้แทนคุณแผ่นดินแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดแค่นั้นครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้
อ่ะ
ก็
ท้ายแล้ว
ประมาณนี้นะครับก็คงฝากอาจารย์ ขอนิดนึงว่าใครที่สนใจนี่คือมีความสนใจจะไปยังไงนี่
ติดต่อโดยตรง
ติดต่ออาจารย์
ไม่ต้องผ่านสายเลยนะหน้าติดตามผมด้วยติดต่อผมด้วยติดตามที่เฟซบุ๊กผมนะฮะ
ได้ในทางไหนบ้าง คือ ติด เพจของอาจารย์บรรจง
เพจของบรรจงจุดหมายแล้วก็ข่าวสารเวลาผมสอบผมจะประกาศทาง Facebook เพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะต้องการให้ทุกคนเนี่ยรู้เท่าเทียมกัน
ครับผม
ไม่มีการโทรไปตามคนโน้นคนนี้นะครับ
ครับผมครับผม
ทุกคนสนใจก็ต้องไปตามตัวนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ย เปิดเป็นสาธารณะให้ทุกคนรับรู้นะครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ถ้าเบอร์โทรก็จะเป็น 0890532255
ครับผม
แต่ว่าข้อมูลต้องส่งมาทางอีเมลเท่านั้น
ครับผม
เพราะเราค้นพบแล้วว่าช่องทางอื่นนั้นมันจะทำให้ข้อมูลตกหล่นได้
อ๋อใช่
ส่งมาที่อีเมลบรรจง จุดพิมาย @gmail.com ครับ
ครับผมวันนี้ก็ฝากพี่น้องแค่นี้ครับนี่เป็นเรื่องที่ดีมากอาจารย์อุตส่าห์เดินทางมาจากโคราชมาหาผมถึงอุดรธานีเพราะว่าคุยกันบ่อยมากว่าจะไปหาผมที่เกาหลีแต่ว่ากลัวว่าเวลามันจะไม่เหมาะสมต่อกัน
ครับ ครับ
วันนี้อาจารย์มาหาผมถึงที่นี่ผมก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากครับผม
จริงๆจริงๆจริงๆไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ออก YouTube กับอาจารย์สนองนั้น
โอ้
<laughs> อยากมาเยี่ยมอาจารย์นะอยากตัวเป็นๆอยากเห็นตัวเป็นๆ
ครับผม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  ครับผมครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรและก็ตามนี้เลยนะครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงที่ผมเคยพูดมานานแล้วผมของจริงนะครับผมไม่มีการหลอกลวงใครทั้งนั้นนะครับผม
ของผมก็ความจริงเหมือนกันนะ
ครับนี่ก็อาจารย์นี่ก็ 30 ปีแล้วที่เดินทางสายนี้มา
เรา สิ่งที่เราอยากจะเห็นอยากเห็นคนบ้านเราโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเราเนี่ย
มี
คือทำไมถึงกล่าวถึงว่าอีสานใช่ไหมเพราะเราเป็นภาคที่ยากจน
ครับ
นะฮะแล้วก็
ครับผม
อย่างที่พวกเรารู้ๆกันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราไปก็ทั่วประเทศแหละครับเพียงแต่ว่าภาคอื่นเขามีอยู่มีกินกันแล้วนะครับ
ครับผม เขาใช่
คนอีสานเราอยากให้ไปเยอะๆครับ
ครับผมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ